เช้าวันที่สองของการไปโรงเรียนของเจไดตื่นมาก็มีเรื่องคุยกับแม่เลย บอกแม่ว่าแม่วันนี้ซื้อหวยด้วยนะ แล้วก็บอกเลขแม่แม่บอกว่าโอเค เราเดินไปเซเว่นเดี๋ยวมีหวย แล้วเราก็ซื้อเลยนะ เมื่อคืนฝนตกนะคะ ถนนก็เลยเปียก แล้วเราก็รีบเดินไปเซเว่นกันเลย เห็นไหมว่าเจอร้านสลากจริงๆ เราก็แวะซื้อเลขที่เจไดบอกไม่มีค่ะ ก็เลยเข้าเซเว่นกันต่อ เจไดก็มาจุดเดิมนะคะ เมื่อวานซื้อให้เพื่อน วันนี้ซื้อให้ตัวเอง ซื้อเสร็จแล้วก็ไปจ่ายตังค์กัน วันนี้ดูซิเราหมดไปกี่บาท ทั้งหมด 96 บาทนะคะ เช้านี้ แล้วเราก็ข้ามทางม้าลายเพื่อที่จะไปที่จอดรถ วันนี้แม่ตื่นแต่เช้ามาก 2 วันแล้วนะคะ ที่แม่ตื่นตี 5 ขนาดตื่นเช้ายังรู้สึกว่าตัวเองออกจากบ้านสาย เจไดเห็นแม่ถ่ายวิดีโอก็ยืนแกล้งแม่โบกมือซะงั้น แม่ก็เลยบอกเจไดรีบๆดื่มนมรีบๆกินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงโรงเรียนจะกินไม่ทันพอเจไดดื่มนมเสร็จก็ต่อด้วยแซนด์วิชที่ซื้อมาวันนี้ขอกินแซนด์วิชนะคะ กินนมอิ่มกินแซนด์วิชต่อ กินให้อิ่มกันไปเลย จะได้ไม่ต้องหิวเวลาเรียน พอเข้ารั้วโรงเรียนแม่ก็ให้ตังค์ไปโรงเรียน 40 บาท แล้วก็เตรียมตัวลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูมารับ ครูก็ยืนรอรับแล้วค่ะ แม่ก็จอดรถให้เจไดลงไปอาคารเรียนเลย แล้วแม่ก็มาถึงออฟฟิศแวะมาซื้อขนมปังซะก่อน แม่มีเนยถั่วเหลือ ก็ต้องซื้อขนมปังไปกินด้วย แล้วก็ไม่ลืมซื้อเจเล่ฝากเจไดเดี๋ยวตอนเย็นเจไดจะได้กิน เพราะว่าเลิกเรียนจะต้องถามหาของกินตลอดเลย แม่ก็เตรียมขนมปังแล้วก็เนยถั่วมาทานะคะ แม่ชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆไปเลย ไม่ได้กินหลายวันเหมือนกันนะคะเนี่ย แม่เช้านี้แม่ก็หมดไป 71 บาทค่าอาหารเช้านะคะ แต่ว่าขนมปังยังกินได้อีกหลายวัน ส่วนกล้วยซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ก็เอามาใส่รวมกันเลยกับขนมปังอร่อยนะคะเนี่ย เมนูรีบเร่งตอนเช้ากินง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยกินใหม่ กินแค่นี้จริงๆเราก็อิ่มแล้วนะคะ ไม่ต้องกินอะไรเยอะเลย เช้าๆกินง่ายๆ จะได้รีบๆทำงานค่ะ แล้ววันนี้ที่ออฟฟิศใจดี มีแจกขนมด้วย มีโคลาค่ะ หยิบคนละ1ชิ้น โอเค แม่หยิบไปแล้ว1ชิ้น แม่ก็ไม่ได้กินเองหรอกนะคะ ได้มาแบบนี้ต้องเก็บไว้ให้เจ้าลูกชาย พอเที่ยงมาแม่ก็เอาอาหารที่แม่เก็บไว้เมื่อวานจากห่อมากินที่ออฟฟิศนะคะ ก็คือซุปถั่วฝักยาว แล้วพอกินข้าวเสร็จแม่ก็กินผลไม้ต่อ ไม่ได้ซื้อค่ะ ขอกินกับเพื่อนร่วมงาน <laughs> สบายกระเป๋า ฝรั่งที่นี่ลูก50 บาทเองหน้าบ้านตั้ง60 บาท ดีนะแม่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าพี่ที่ทำงานซื้อ ก็ขอกินไปด้วยเลย กินข้าวเสร็จแล้วก็จะกินผลไม้เมามอยกันไป แล้วมาดูเคล็ดลับความผอมค่ะ นี่พี่คนนี้เขากินเมล็ดทานตะวันทุกวันเลย หลังจากกินข้าวเสร็จ แม่ก็กินด้วยซะบ้าง เคล็ดลับความผอมดูสิแม่จะผอมไหมนั่งแทะกันไปค่ะ เมากันไปก็แทะกันไปกินข้าวกลางวันประมาณ10 นาที พูดคุยกันอีก นินทาอีกล้อเล่นนะคะ ไม่ได้นินทาใครหรอกก็พูดคุยกันทั่วไป กินเล่นๆเนี่ยเกือบชั่วโมง กินข้าวแค่10 นาที เวลาพักกันนะคะ ก็เพลินๆกันไปเลย นี่ก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วค่ะ แม่ก็ขับรถไปรับเจไดดูซิวันนี้เจไดจะเกาะรั้วอีกไหมเนี่ย นี่ก็เกือบ5 โมงแล้วนะคะ แม่ก็ขับรถไปรับ วันนี้รถติดซะด้วย พอขับรถมาฝั่งตรงข้ามรถติดหนักมาก แม่ก็เข้าสู่รั้วโรงเรียนแล้วค่ะ นี่เจไดก็ยืนรอแม่เลย นี่มีเพื่อนรอคนนึงนะคะ ก็รีบเข้ารถแล้วก็ เมาตามเคยค่ะ เวลาเจอแม่นี่ต้องเมาเรื่องที่โรงเรียนก่อน เมาเสร็จก็ถามหาค่ะว่ามีขนมอะไรฝากไหม แม่ก็เลยบอกว่าแม่มีเจเล่อยู่ แม่ซื้อมาให้เมื่อเช้า บอกแม่อร่อยมาก แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม พอดีเจไดหิวมาก หิวมากอีกแล้ว แล้วบอกว่าวันนี้ที่โรงเรียนมีข้าวไข่เจียว เจไดกินหมดจานเลย มันคืออร่อยมาก กินขนมเสร็จก็ต่อด้วยนมเลยจ้า แล้วก็บอกแม่ว่าแม่มาอัดคลิปสิ เจไดจะกินนมแล้วจะบอกประโยชน์ของการดื่มนมจ้า เพราะคุณได้แม่จริงๆนะเนี่ย <laughs> รถติดจังเลยอ่ะ ฝนก็จะตกนะคะ ไม่ได้มารับเจไดหลายวัน ดูฝั่งตรงข้ามกำลังจะสร้างโรงพยาบาลแล้ว ต่อไปเราก็สะดวกสบายมากขึ้น โรงพยาบาลสามารถเดินไปได้เลย ไม่ต้องขับรถไปไกลแล้วค่ะ สะดวกมาก บ้านที่ติดกับโรงพยาบาล พอมาถึงบ้านเจไดบอกแม่ว่า แม่อยากกินซี่โครงอบอีก โอเค จัดไปค่ะ แม่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ก็มาปรุงด้วยซอสหอย น้ำตาล ผงปรุงรส แค่นี้แหละค่ะ แล้วแม่ก็หมักคนๆรวมกันไปเลย หมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที แล้วก็มาดูเจไดค่ะ ใส่ชุดอะไรอีกเนี่ย โอ้โห หัวจะปวด ได้เวลาอบแล้วจ้า ซี่โครงหมูที่หมักไว้ ก็เอามาใส่หม้อทอดเลย วันนี้แม่ก็ใช้ 1 แพ็คเหมือนเดิมค่ะ เมื่อวานที่ซื้อป้ายเหลืองมา 2 แพ็ค หมดแล้ว ทั้งหมดนี้ก็คือ 34 บาทเหมือนกัน แม่ตั้งอุณหภูมิไว้ แล้วก็ปรับที่ครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยมาดูใหม่ แวะมาดูหมูอีกรอบนะคะ ใกล้จะได้แล้ว มีคนบอกแม่ว่าหิวมากๆ โอเค สุกเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟลูกแล้ว ก็คีบมาใส่จานเลย นี่ เมนูเหมือนเมื่อวานเลย นี่ ได้กินสมใจแล้วค่ะ บอกอร่อยมาก กิน 2 วันติดนะคะ ส่วนแม่ตอนแรกก็จะไม่กิน เสียดายกับข้าวในตู้เย็น ก็เลยอุ่นกับข้าวในตู้เย็นมากินอีกแล้วค่ะ เรื่องความผอมนะคะ เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน วันนี้ขออิ่มท้องก่อน ขอเวลาไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย